พี่เขียนให้ตลอด
สองเก้าเจ็ดเนาะ
โอ้
ไม่โต๊ดบ่แม่
สามตัว
บ่ได้โตดเลย
บ่โตดบ่สับหกประตู
บ่บ่ได้กลับ
ซื้อตรงๆอันเดียว
มาโตเดียวบ่
ซื้อตัวไหนก็แม่
ไอ้เสื้อมันบอกว่าเจ้าสิคูณเอาบ่ว่าสิคูณสิบ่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 เอาตัวเดียวพอสิบบาทก็พอดอกพะนะ
อืม
อันนี้เลยบ่ได้ซ้ำดอก
ได้มายังใดก็เลขตัวนั้นแม่
ได้มาผีเขียนให้ยังว่า
ผีเขียนให้
เขาเขียนให้ตัวใดก็
ผีมาเขียนให้อันนั้นเพิ่นเขียนให้สองอันสองสองเจ็ดเก้า
โอ้
เพิ่นมาเขียนให้มันไปซื้อไปซื้อเรียกซื้อซื้อเรียกสามตัว
ค่ะ
นั่นล่ะ
ซื้อตัวเดียวเลย
บ่โตดบ่หยัง
ผัวผีบ่แม่
ฮะ
พ่อแสงบ่ครับ
บ่ฮู้ว่าเป็นไผบ่แสงเราบ่มาอีกดอกเราไปดีสบายแล้ว
เราไปเกิดแล้ว
อ๋อจักสิมันผู้ใดมาเขียนให้ต่อหวดมาแตะพุ่นล่ะเขียนไว้เลยไปซื้อเมื่อวานนี่ซื้อแล้วก็จะว่าเอาบ่กลับบ่ซั่นบ่บ่บ่กลับดอกมันสิหลายโพดพะนะเลยบ่เอาซ้ำเลยบ่ได้
วันนี้งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นจักมันสิตัวบ่ตัวเนาะ
ผีมาเขียนให้เก่าอีกบ่แม่
แม่นมันสิตัวบ่ตัวเด้อฮอดนี่เด้อนี่เอามาเขียนไว้แต่เมื่อคืนนี่
ไหนขอคัดลอกให้แม่
อันนี้อันนี้หวดเมื่อวานนี่
ใส่ใส่ใส่
บ่กลับ อันนี้หวดเมื่อวาน
สอง
อันนี้เมื่อคืนนี่
โอ้ผีมาเขียนให้อีกแล้ว
ผีมาเขียนให้
ตองวดเลยพี่น้อง
เอามาหลอกนี่
ไหนขอคัดลอกได้แม่มันตัวน้อย
เอามันตัวน้อยโพดสิอันอันออกแล้วเมื่อวานอย่าไปเขียนออกมาเด้อนั่น
ครับ
ตัวหนึงน่ะแม่ก็
ตามตัวคุณแม่
ชื่อเลขบ่ได้กลับ
โอ้ยเสียดาย
อืม
เพิ่นมาเขียนให้สองทางสี่เลยบ่แม่
แม่นมันมาเขียนให้สองหางแบบนี้ล่ะ
เจ็ดห้าเก้าบ่หั่น
แม่น
กับสามสามเจ็ด
ผีผู้หญิงผู้ชายแม่ผีผู้หญิงผู้ชายครับ
ผีผู้ผู้อันซุ่มมันเอาอยู่พ้นปวกหมองเก่า
เอาพ้นปวกที่เดิมนะว่าที่เคยให้สามตัว
หม่องเก่าแม่นหมองมันให้มั่งหันล่ะ
งวดก่อนก็สามตัวได้แม่เนาะ
หวดก่อนมันมาเขียนให้สามตัว
งวดก่อนนู้นก็สาม
แม่นแม่เพิ่นเขียนให้แม่แบบนี้แม่ไปซื้อแม่บ่ได้กลับไปบัดนี้
อืมเพราะว่าผมได้มาทำอยู่มันเข้าสามตัวเนาะรอบนั้นเนาะ
แม่น
สามตัวกี่งวดแล้วนะครับแม่
โอ้ยมาว่ามันสองงวดสามงวดแล้วบ่
สามตัวสามงวดแล้วใช่ไหม
แม่น
ผีจอมปลวก
นี่จอมปลวกหมองเก่า
มันอยู่ตรงไหนแม่จอมปลวกนี่
บ่ฮู้ว่าอยู่ไสหรอกเขาพาไปเอาก็เลยไปนำเขา
ในฝันใช่ไหม
ฝัน
อ๋อ
ไปพ่อว่าเห็นเขาเอา เขาเลยถามกัน ว่าได้เราไปว่าซั่นเห็นเราไปเรียกมันถามกัน เห็นแล้วได้แล้วไปซื้อกันเด้อว่าซั่นไปก็ไปซ้อนกันอันอยากได้ก็เขียนไว้โลดว่าซั่นก็เลยไปเขียนก็เลยเขียนโตนั่นแหละไว้เขียนโตผิดโตไว้บัดนี้
ค่ะ
สามตัวสามงวดติดใช่ไหมครับนี่
แม่นหังบ่เอา เอาบ่เป็น
โอ้
บอกพ่อใหญ่นี่อยู่ดอกเราบ่เอาให้
งวดนี้นี่เป็นงวดที่เท่าใดแล้วต่อไป
มันหอดที่สี่สี่สี่ถึงสี่ห้านี่
ตะพ่นปวกหมองนี่นะ
แม่นตะโพนปวกเพิ่นให้มาสองสามหวดแล้ว แต่หังบ่หังบ่ได้ซื้อ
แต่ไม่มีตัวตนเป็นความฝัน
แม่น
เราได้ไปจอมปลวก
จ้ะแม่น
ถ้าสามตัวสามงวดนี่ไม่ธรรมดาเนาะ
ผีมาเขียนให้
อืม
บ่ธรรมดาแล้ว
อืมเพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนให้อันเลข
พี่มาเขียนให้แม่กาย
สำหรับแม่ไก่นี่มักตัวใดบัดนี้
บ่เพิ่นมากแล้วนะมักอันนี่ล่ะเบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งแน่ตัวมักมักตัวนี้เด้อตามตัว
โอ้มักเจ็ดห้าเก้า
แม่นมันมาเน้นให้สองเที่ยเฮ็ดให้เนี่ยเป็น
เอามาก่อนแม่ไก่เพิ่นเอา
เมื่อก่อนก็ฝันเห็นยาฝันเห็นยาเฒ่านี่ก็ออกบ้านเลขที่สองเที่ยแล้ว
ค่ะ
ฝันเห็นยายเฒ่าก็ออกบ้านเลขที่สองเที่ยเขาทั้งสองเที่ยเลย
ฝันเห็นได้กับเขาของ
แม่น
อ้าวแล้วเพื่อนที่อยู่ท่าบ่อยังถูกเหมือนเดิมป่ะแม่
บ่ได้เขาบ่ได้โทรมาได้ฮอดนี่เขาบ่ได้โทรมา
ว่า
แม่นเขาบ่โทรมา
อืม
เขาบ่โทรมาหา
เพราะว่างวดที่แล้วนี่เขียนให้สามตัวแม่บ่กลับบ่โตดบ่หยัง
บ่กลับ บ่ได้หยัง
คือขึ้นสามตัว
แม่นเขาเขียนถามอยู่หังบ่เอาเจ้ามือเลยถามอยู่หังบ่เอาหังบ่กลับ
โอ้ยเขาให้ปันมันยังบ่เอา
อืมเขาถามอยู่เจ้าสิกลับบ่ยายกันบ่บ่กลับดอกบ่มีเงินบ่นะว่า
หยัง
เลยบ่เอา
เจ็ดสองเก้าบ่
แม่น
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
อันนี้กลับกันเนาะเนาะเดี๋ยวนับ
เพิ่นถามให้โตดอยู่ดอกเจ้าของเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ย่านบ่มีเงินให้เขาก็เลยบ่กล้าโตด
ผีมาเขียนให้เลยเหรอเนี่ย
ผีมันมาเขียนให้สามโตเลย
ตัวสีอะไรแม่
เพิ่นเอามาเขียนให้สีแดงครึ่งๆนั่นล่ะปากกาแดง
แดงครึ่งๆเลย
เจ้าของเอาบ่เป็นนะ
เรื่องงวดนี้สีใดแม่ไก่
งวดนี้มันนั่นสีคือเก่ามันนั่นล่ะสีแดงคือเก่าน่ะมันเขียน
แดงจึ้งครึ่ง
มันเขียนให้ทุกงวด
ค่ะ
แม่นผีพ่นปวกหม่องเก่าน่ะหม่องเคยแบบน้ำเขา
ปวก
ผีโพนปวกงวดนี้ไม่เขียนให้ตัวใดครับ
วันนี้มันมาเขียนให้อันอันนั้นยังได้สมมติว่าลืมไปเด้อเออนั่นล่ะมันเขียนให้อันเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้ากับสามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
เขียนให้สองหางได้บ่แม่
มันเขียนให้สองหาง
กูเทียมาเขียนให้จักหางเลย
ทุกเที่ยมันเขียนให้หางเดียว
หางเดียว
ว่าว่ามันเขียนให้สอง
ตัวไหนแม่ไม่ติดผ่านมาอืมงวดที่แล้วสองเจ็ดเก้า
แม่นอันนี้ซื้อมันเลยบ่ได้กลับเอา
บัดนี้วันนี้บันเขียนให้สองหาง
แม่นเขียนให้สองหางมีเท่านั้น
แล้วแม่ไก่มักตัวใดบัดนี้
บ่เพิ่นว่าก็มักอันเจ็ดเก้าห้าเจ็ดอันเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้านั่นล่ะ
เจ็ดห้าเก้า
แม่น
มาคักเลยเจ็ดห้าเก้า
แม่นเด้อมักอยู่
ถ้าลงทุนนี่ลงทุนตัวนี้บ่แม่
แม่น
กันถึงนี่เป็นงวดที่ใดก่อนแม่ไก่
งวดที่สี่งวดที่ห้านี่ล่ะ
ป๊าดแต่ผีไม่เขียนให้นี่นะ
แม่น
ถ้าสองตัวแม่กายมักตัวใดครับ
เอาสองตัวเอาเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
แม่น
โอ้ยมาเขียนให้ค่ะค่ะ
จักงวดแล้วครับแม่ไก่
เข้าไปอยู่ใส่มากคือบ่รู้จัก
สามสี่หวดแล้วบ่
โอ้ยมากกว่าพอ
เอ้า สามสี่งวดนี่สองตัวหรือสามตัวแม่
สองตัวก็แม่นสามตัวก็เข้า เราบ่ได้ซื้อจักเที่ยก็สิว่าบ่อยากซื้อนะมันหยังดอกหาเพิ่นบ่เข้าก็ย้านบ่มีเงินให้เพิ่น
แต่ว่าเข้า
แม่นเพราะว่าเราก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานอีหยังหั้นนะอยู่ซื่อๆก็เลยบ่กล้าไปเซ็นเพิ่น
วันนี้แม่ไก่มั่นใจว่าแม่
วันนี้ก็ว่ามั่นใจคือเก่าอยู่
มั่นใจคือเขา
แม่น
ผีจอมปลวกบ่แม่
ผีจอมปลวกหม่องเพิ่นเคยพาไปเอาก็เลยไปพ้อเพิ่นก็เลยเพิ่นเลยไปเอา
บ้านนี้เพิ่นเล่นน้ำมากกว่าแม่
แม่นเพิ่นเลยเขียนให้ว่าเพิ่นเขียนให้สองเจ็ดเก้าหั่น
สองเจ็ดเก้า
บัดนี้มันถามกันพากันได้บ่ได้ดอกไปในความฝัน
แม่นว่าแม่
ว่าได้แล้วได้แล้วก็พากันไปซื้อโลดพะนะมันบอกกันนะ
บัดนี้งวดนี้ก็ให้ต้องงวดเลย
แม่นเพิ่นให้ต่องวดเมื่อคืนนี่
ให้ตัวงวด
พาเพิ่นไปเอาเพิ่นพาไปเอาเมื่อคืนนี่
บางนาแม่กาย
แม่ไก่เอาลงอย่างหน่อยครับ
บ่เห็นหน้าแม่
โอเค อ้าวนี่
วันนี้
เอานิ่งๆไว้ก่อนเด้อครับเด้อ
แม่กายอยู่บ้าน
นิ่งๆไว้ก่อนครับ
อืมสุเทียมาบ่พอแม่ไปขายของ
แม่ก็นอนลางเที่ยก็นอนอยู่ในเรือนล่ะปิดประตูหน้าบ้านไว้
เด้อว่าก่อนสิมา
ติ
ว่าอยู่ไส
ลางเที่ยก็บ่อยู่ว่าซั่น
แม่นแม่ไปตลาดเมี่ยงทองมันแล้วว่าชวนไปหาว่าไปขอบักอือมาหนึ่งแล้วแม่งเฮากันเว้าๆกันอยู่เด้
ตัวมักตัวชอบของแม่ไก่
เออชอบคือตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
ตามตัวคือตัวนี้
ครับ อันนี้เลขผีเขียนให้
อันตัวเดี๋ยว
ผีมาบอกเนาะครับ
แจก
อืม
ผียังแม่ผียัง
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางความฝันของแม่ไก่นะครับ ผีมาบอกนะครับ พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบื้องนะครับสามงวดติดแล้วนะครับ พี่น้องมักกะจัดคัดกระพานท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ